วันนี้ไปเล่นอยู่อุดรน้องวาสนาไปนั่งรออันบ่แม่นแต่วาสนาเด้ครับไอ้จอยนี่ไปถ่าแล้ว ไอ้จอยไปถ่าตั้งแต่11 โมงว่าซั่นว่า ขี่จักรยานมาฟังลำ จักว่าบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไสแต่ว่าคันมาอุดรนี่เห็นโลด ไอ้จอยกับ อีหยังเกาะ วาสนาแต่กี้มีอีนางอันหนึ่งเด้ที่อยู่ทางกุมภาวาสิบ่ค่อยถือกันกับไอ้จอยดอก สิบ่ค่อยถือกัน มาพี่น้องมาจังซี่ผมก็ให้เงินเด้ ให้เที่ยละ100 200พุ่นเด้มาขอค่ารถกลับ <laughs> อันแนวบ่เต็มปานใดนี่ บัดสิกลับบัดมานี่บ่ค่อยหัวซาเฮาเด้ไปเต้นอยู่หน้าฮ้านพุ่นไปหาพระเอกนั่นนางเอกนี่เด้ แต่ว่าบัดสิกลับอันหัวหน้ากลับแล้วเด้อพุ่นเด้ ขอเงินแหน่ว่าซั่น <laughs> ก็ได้ให้เขา นะครับถือว่าเขามาสั่งสีสัน ให้งาน <laughs> หน้าใหญ่เนาะว่าซั่น ใหญ่อีหลีล่ะแม่ ขนาดไปเฮ็ดมาแล้วเดี๋ยวนี้ยังใหญ่คือเก่าอยู่ กลับมาอีกเขาว่าสิไปเฮ็ดอันอีหยังก็ อะตอมคลินิกนะครับอะตอมคลินิกขอนแก่น อยู่หม่องอยู่อีหยังก็ อยู่ศาลหลักเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ไปรีวิวให้เพิ่น ไปรีวิวให้เพิ่นเพิ่นก็ให้บริการดีดี เพิ่นให้บริการดีดีหมายถึงว่าเว้าตรงๆเว้าให้ฟังเลยก็คือเพิ่นเฮ็ดฟรีให้นั่นล่ะพี่น้อง นะครับแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดดีอีหลี สัมผัสได้เลย นะครับ เพิ่นว่าไปรอบนี้เพิ่นสิห้อยไหมให้
ยิ้มได้บ่บุพี่น้อง
อันก็เลยว่าคันห้อยไหมบ่อันคันห้อยไหมหน้าบ่เลี้ยวนี่สนเข้าเอาเด้อคุณหมอ <laughs> บ่ต้องเอาไหมดอกเอาเอ็นโลด <laughs> บ่ต้องเอาไหมดอกคุณหมอเอาเสือกเอ็นโลดนี่ หมอว่าเพิ่นสิร้อยไหมให้แล้วผมก็ยังคิดอยู่ว่าร้อยไหมมันสิอยู่บ่ หน้ามันใหญ่คักแท้ เกิดมาบุญหลายหน้าใหญ่ครับ ห้วย <laughs> เว้าเล่นเว้าไปเว้ามาคน60กว่าคนแล้วน้ำ <laughs>
จะเปลี่ยนเปลี่ยนให้
อันไปหาหมอไปร้อยไหมหมอสิร้อยไหมให้นี่ล่ะกลับบ้านวันจันทร์นี่วันจันทร์นี่หมอนัดให้ไปร้อยไหมเด้อว่าซั่น มาสังเกตเบิ่งเจ้าของว่าคันสิไปร้อยไหมมันสิเอาอยู่บ่ สิบ่ได้เอาเส้นเอ็นอันซุมเส้นเอ็นปักสุดพุ่นติ คันเอาเสือกเอ็นปักสุดมาห้อยหน้า เข็มมันสิบ่ได้เข็มมันซ้ำเข็มฉีดยางัว
ทำไมเบอร์เก้าแล้วม้วนม้วนริมมัน
แม่รอเงินแบ่งจากขายที่ดินแม่จะจ้างไปบุญกฐินอ๋อครับอำเภอเสิงสางครับแม่ ครับอนุโมทนาไปก่อนแม่ว่าคันแม่ ได้เงินขายที่ดินขอให้แม่สำเร็จเร็วๆนะครับแล้วก็สิได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานกันสิได้เอาหมอลำใจเกินร้อยไป แม่เคยบอกนายกอำเภอบ้านธาตุจ้างอยู่บ้านธาตุส่วนมากนี่บ้านธาตุอำเภอเพ็ญนี่เพิ่นสิเอาระเบียบกับคำผุนตัวครับ น่าสิผูกขาด นะฮะ อันใจเกินร้อยเกินล้านนี่บ่ค่อยได้ไปใกล้แถวนั้นดอกครับ <laughs> นั่นบ่อาจสิไปซุยๆแถวนี่ล่ะบ้านพี่น้องบ้านซุ้มเสานี่ล่ะ ครับ บุญบ่ทันฮอดครับบุญบ่ทันฮอดหมายถึงว่าบุญผมบ่ทันได้ฮอด รอโอกาสอยู่รอโอกาสอยู่ครับผม แม่นาบอกว่าคือหน้าใหญ่แท้พะนะ มันตึงไปหมดเด้พี่น้อง ตึงไปหมดที่หน้าผม เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิอันนั้น
ตึงจนเหลี่ยม
ตึงพุ่นน่ะจนว่าเหลี่ยมยามเว็นนี่เหลี่ยมมงๆเลยบ่แม่นเหลี่ยมมันเด้เหลี่ยมญ้อนมันตึงคือลูกโป่งมันเป่าเต็มสุดเต็มที่แล้ว <laughs> คือจั่งลูกโป่งมันเป่าเต็มที่แล้วจั่งซี้แหมพี่น้อง
คือผึ่งตอดนี่
หน้าผม ตกมาปีนี้คือมาใหญ่แท้หัวหน้านั่น ก็จั่งว่าบรรยายเรื่องความหน้าใหญ่ให้ฟังอยู่นี่ล่ะ หน้าใสเนาะหยุดหลายมื้อ มันก็ส่ำเก่าล่ะแม่ เป็นนำกล้องซื่อดอก หน้าใหญ่ก็หล่อคือเก่า ขอบคุณหลายๆพี่ปา บ้านฮักใจเกินร้อยอยู่ไสมาแหม่มาแหม่ มาไปมา เข้ามา <coughs> เฮาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นบ่น้ำ พอดีเลย ช่วงนี้กำลังบ่ายสองกำลังน้ำก๋วยเตี๋ยวกำลังนัว <laughs> คันเช้าโพดบ่ทันนัวเด้ช่วงเที่ยงช่วงมาหาบ่ายนี่น้ำก๋วยเตี๋ยวร้านใดก็สร้างนี่ล่ะช่วงที่มันแซ่บมันสิอยู่ช่วงนี้ คัน5 โมงแลงไปจั่งซั้นแล้วสิเป็นขอนก้นเด้บัดนี้ เค็ม สวัสดีหัวหน้าเดินทางปลอดภัยขอบพระคุณหลายๆครับ เอา มา เข้ามาคุยกันครับ สวัสดีคุณแม่นะครับฮักแล้วก็คิดฮอด แม่ออนนะครับ เฟซที่5ของแม่แล้วนะครับ ตอนนี้แม่ใส่ชื่อว่าดวงจันทร์แก่นสมแต่ก่อนชื่อออนอุมา นะครับแม่เปิดเฟซไปเรื่อยๆครับตามอารมณ์ เปิดแล้วก็ลืมรหัสเจ้าของก็เลยได้เปิดใหม่อยู่เรื่อยเปิดแล้วเข้าบ่ได้ <laughs> ก็เลยยังสับสนว่าเดี๋ยวนี้แม่ใส่เฟซใดกันแท้ แม่ยืนยันมายืนยัน <laughs> มีแต่บ้านฮักใจเกินร้อยสวัสดีครับ แม่น้านี่ต้องบ้านฮักแม่แตน <laughs> แฟนคลับแม่แตนหลายกว่าแฟนคลับบอยศิริชัยเด้ อีแม่ก็คือฮอดแต่ละมื้อนี่ต้องโทรหาแม่น้าเด้ยายแตน <laughs> แฟนคลับแม่แตนแม่สวย บ้านฮักแม่แตนตัว <laughs> เอาทักทายพี่จุ๋มครับทักทายพี่จุ๋ม ปกติกันเฟซเจ้าของก็สิบ่เว้าไปทั่วจั่งซี้เด้อันนี้เฟซผู้อื่น <laughs> นี่เฟซผู้อื่นก็เลยเว้าไปทั่วมาผู้ใดอยาก จำกัดไว้แค่100คนครบ100คนปิดไลฟ์ยามครบ100คนตอนไหนปิดไลฟ์ยามนั้น <laughs> แทนที่เขาสิอยากให้หลายๆว่าติ ถึง100คนตอนไหนจบตอนนั้นนะครับ ไลฟ์สดแล้วลบเลย จบไลฟ์สดนี่ลบเลยครับ มันต้องเฮ็ดดูเดือดเด้มันจังคน <laughs> จังเข้ามาเบิ่งดี ไลฟ์จบลบทันทีครับผู้ใดมาเบิ่งก็มาผู้ใดบ่มาก็แล้วไป มาผู้ใดอยากถามหยังก็ถาม ถามอันไหนตอบได้ก็สิตอบตอบบ่ได้ก็สิเสย มาเข้ามา มื้อแลงติแจ้งสอดแจ้ง เปิดไฟเลนพร้อม
แก้จังไดไฟหลายก็สู้ปีจนว่าได้ประกาศแล้วบัดก้อนว้อย
ปีนี้บ่ค่อยได้ไปวิเชียรบุรีครับผมกันทรรักษ์ราคาจ้างจากแสน
การรับการไฟ
250,000ครับผมราคาจ้าง 250,000เข้าวงครับ 250,000เข้าวงนะครับ ใกล้ไกลกับราคานี้ครับ อันนี้นอกจากเทศกาลนะครับเทศกาลก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง ครับแต่ว่าคันทั่วๆไปก็อยู่ 250,000คือให้แท้ว่าซั่นว่า <laughs> ว่าซั่นติว่าหนาว่าซั่นเอาเข้ามาทักทายกันครับคันเกิน100คันฮอด100คนนี่ผมจบไลฟ์สดทันทีนะครับเอาพี่น้องผู้ใดอยู่ก็ถือว่า มักเสียง <laughs> พี่น้องผู้ใดอยู่ก็ถือว่า หัวหน้าอารมณ์ดีคักพะนะเมื่อนั้นไปเซ็นทรัลคือบ่มาหาแน่ บัดยามนั้นอันนั้นดีๆเด้ยามเฮาโพสต์ว่ากลับแล้วเซ็นทรัลก็สิว่าโอ้ไม่ได้เจอกันเลยเหมือนนี้ <laughs> เอาเว้ากันไปแน่แย่กันไปนำครับหยอกกันหยอกกันแม่บุญเพ่งว่าแม่ตื่นพะนะ <laughs> ครับมื้อแลงอยู่อุดรธานีนะครับสอดแจ้งกับหมอลำใจเกินร้อย สอดแจ้งแจ้งก็คือแจ้ง <laughs> แม่มักเสียงหัวเราะครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณหลายๆครับ71แล้วฮอด100ตอนใดจบตอนนั้นจบไล่จบลบเลยนะครับ เดินทางปลอดภัยขอบคุณคุณหลายๆครับ <laughs> อารมณ์ดีแถวหัวหน้าพะนะว่า อารมณ์แปรปรวนครับ สมเกินร้อยอีหลีหัวหน้ามาโหดแท้ว่าซั่น ป๊าดบ่ได้โหดดอกผมจริงๆแล้วผมเป็นพระเอก ผมบนเวทีผมเป็นตัวร้ายช่วงนี้แต่หลังเวทีผมเป็นพระเอกเลยครับพระเอกพระเอก
บ่แม่นดอกค่ะไอ้ซื่อๆก็หลีกแล้วค่ะ
แต่ก่อนนี่
ได้ยินเสียงไอ้ซื่อๆหลีกเลยค่ะ
ย่านแม่หนีดอกพะนะว่าแม่ มา แม่ดวงจันทร์ เอกลักษณ์คือเสียงหัวสวัสดีพี่จุ๋มครับพี่จุ๋มขึ้นนี่เจอกันอยู่อุดรนะครับ อุดรมาแต่เว้นมากินต้มเส้นเอกลักษณ์ของอุดรนี่คือมีต้มเส้นเป็นจังหวัดอื่นบ่มีเด้ จังหวัดอื่นก็สิมีก๋วยเตี๋ยวมีหยังทั่วไปแต่ว่าอุดรธานีนี่ต้มเส้นครับ แกงเส้นต้มเส้น ครับ งานเฮาก็อยู่แถวนี้แหละน้องวิทย์ไปหาหัวหน้ากันเถอะอุดร
ว่า
ครับครับผมนี่แหละอยู่โซนนี่แหละแถววีที่นี่แม่น้ำ
กูทั้งหยัง
เออ
ก็ต้องงามเขาต้อง
ต้มเส้นครับเป็นเอกลักษณ์เมืองอุดรเลยหมอลำกับต้มเส้นนี่คู่กันคันมาอุดรนะครับ มาอุดรตอนใดพี่น้องมาหลาย มาเต็มทุกสนามเลย นะครับมาลำอุดรยามใดพี่น้องหลาย หลายแล้วก็เมืองอุดรมักม่วนครับ นั่นขายกันแล้วคนข้างๆก็ได้พะนะว่า บ่าวนนท์พลันชัย อีหยังนี่ พรชนกเดินทางปลอดภัยสวัสดีแม่ศรีมาศครับ เป็นอีกคนหนึ่งที่สนับสนุนใจเกินร้อยทั้งโซเชียลซอยโพสต์ซอยแชร์ซอยคอมเมนต์ตลอดนะครับเจ๊น้ารถตู้ซิ่งนี่เดี๋ยวเราก็ขับรถตู้
ฝากช่องเนี่ยใกล้สิฮอด5,000แล้วและอีก80กว่าคน
หัวหน้าโพสต์ซาไปเนาะ อันนั้นไหมเมลอนเพิ่งกินเมิดมื้อวานนี่ เมลอนได้แต่มื้อบันไผหวานคักหวานแน่ หวานหวานอีหลีครับขอบคุณ คุณฝนนะครับ ขอเลขแน่หัวหน้า ขอเลขแน่ บอกบ่ได้257ครับ บ่อยากบอกปานใดแต่ว่า257นี่ต้องมีต้องมาล่ะงวดนี้ เจ๊น้ำเพิ่นก็มีความรัก โอ้
ผู้ใดมา
พี่ปาว่าเจ๊น้ำมีความรักอันนั้นเรื่องของมัน
เอาแล้วเอาแล้ว
อันนั้นเรื่องของมันเพราะว่าเห็นมาเยอะแล้ว สำหรับคนคนนี้ ให้มันมีไปปล่อยมันไป ชมฟรีหรือขายบัตร ขายบัตรครับผม ขายบัตรครับอุดรหม่องใดสิ บอยสิมาเล่นมื้อแลงแถวบ้านดงเค็งไหมครับ
ตลาดคลองถมบ้านดงเค็ง
ตลาดคลองถมดงเค็งทางออกมาขอนแก่นครับอยู่ในเมืองนี่ล่ะแต่ว่าโซนออกมาทางขอนแก่นหม่องเลี่ยงเมืองทางมาขอนแก่นเลยหม่องไหใหญ่ๆไปนี่ไหมครับ อุดรบ้านดงเค็งเจอกันครับผมเจอกันมื้อแลงเจอกันมื้อแลงครับ
ทางบ้านเฮาขายบัตรหันมาเบิ่งโลดจังได๋ก็คุ้มคุ้มอีหลี
แม่นมันได้เบิ่งสอดแจ้ง
มันเบิ่งสอดแจ้ง
พี่น้องบัตรละ100หรือ120นี่ผมว่าหมอลำนี่200-300คนนี่มันเป็นแต่สนับสนุนอยู่เด้
ไปกรุงเทพ
ถือว่ามาซอยกันจ้างหมอลำเบิ่งแล้วก็ให้หมอลำได้มีงานทำ
160ได้เบิ่งแค่ฮอดเที่ยงคืนตีหนึ่ง
บ่ สตริงอีหยังเพิ่นจังซี้บัตร500บัตร1,000เขาเจ้าก็ซื้อแต่ว่าของหมอลำนี่เฮาก็บ่ขายเกินนี้ดอกพี่น้อง ผมว่า100คน100บัตรละ100หรือ120นี่มันก็พอซอยเหลือกันอยู่ ครับ คนทำงานก็สิบ่ได้ดู ลบโลดถ้าบ่ให้เบิ่งคนทำงานก็สิบ่ให้ดูเอาแม่ คือจังซี่กว่าผมสิลบไลฟ์สดเนี่ย ผมเว้าไปทั่ว
ได้สดน้ำ เจ้าไลฟ์ตลอดเลย บ่ค้างจักเที่ย
บ่ ผมเว้าไปทั่วผมก็เลยบ่ค่อยอยากอันนั้นก็คุยกันแต่นี่ล่ะจำกัด80 90 100คนนี่ล่ะ เอาบอกบ่ได้257ลองเบิ่งตัวละ10 20 <laughs> อิหยังก็บ่แน่นอนดอกพี่น้อง เลขดังเลขบ่ดังเลขอิหยังก็สร้างมันบ่แม่นมันบ่มีความแน่นอนจักอย่างดอก ครับดังมาแต่ไสล็อกมาแต่ไสมันก็ อิหยังก็สามารถเกิดขึ้นได้พี่น้องก็ มี อิหยังล่ะมีสติในการเสี่ยงดวงนะครับ
โปรดใช้วิจารณญาณ
ใช้วิจารณญาณเอา เล่นน้อยๆพอหอมปากหอมคอ
ไปเฮ็ดสัญญาก่อนจังสิมากินกินก่อนจังไป
อ้ายว่าไปเฮ็ดโลดให้มันหิวคักๆก่อนมันจั่งได้มาซัดเต็มที่
เขาสิบ่ปิด
แต่ว่าเขาสิบ่ปิดก่อนสิไปกินก่อนก็ได้ล่ะ สิพากันไปกินก๋วยเตี๋ยว บ่ถูกระวังเด้อว่าซั่นห้วย เซาเว้าเรื่องเลขกินยาออก <laughs> ครับ การพนันมันก็คือการพนันวันยังค่ำล่ะครับ แต่ว่าพูดถึงการพนันแล้วเดี๋ยวนี้ทุกอย่าง อิหยังก็ซ่างมันก็บ่ต่างจากการพนันหมดดอกนะครับ บางครั้งเราตั้งใจเฮ็ดอิหยังสักอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็ยังบ่ประสบความสำเร็จอย่างที่เราคาดไว้ หรือในความเป็นไปได้ว่ากับที่เราทุ่มเทหรือตั้งใจอิหยังสักอย่าง มันก็บ่แม่นว่าสิชัวร์ 100% อิหยังมันก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ แค่ว่าเฮามีสติ มีความหนักแน่น หรือสู้อยู่ตลอด เคลื่อนไหวอยู่ตลอด ออกมาท่องโลกกว้างอยู่ตลอดเนี่ย มันก็คือว่าล่ะ มีอัน คนเฮาเฮ็ด 100 อย่างสิให้มันดีไป 100 อย่างมันก็เป็นไปบ่ได้ครับ แต่ว่าคันเฮาบ่ย่อท้อ คันเฮาบ่หดหัวอยู่บ้านจั่งซี้ มันก็ยังมีโอกาส มันก็ยังมีโอกาสว่าเราจะมาเจอสิ่งที่ดีๆ ใช่ไหมครับ คือจั่งปลานี่ พี่น้องเคยไปให้อาหารปลาบ่ ตามหม่องท่องเที่ยวต่างๆ อะ พี่น้องก็เห็นบ่ บางโตเนี่ย เฮาโยนลงไป ก็โตเดียวนั่นล่ะได้ บางครั้งโตอื่นๆ มันบ่ได้ แต่มันก็มา มันก็มาหุ้ม มันก็มารอถ้ากิน มันก็มีความหวังคือกันว่า มันก็ต้องได้กิน บ่ ขนมปังบ่ก้อนใดก้อนหนึ่งล่ะ ก็ต้องมาแย่งออกมา ทั้งๆ ที่บางโตก็ได้กิน บางโตก็บ่ได้กิน แต่เขาก็มารอกิน มันก็บ่ต่างจากกันดอกครับ บ่ต่างจากชีวิตของคนดอก คนเฮาคันออกมาจากบ้าน เฮาก็จะได้เจอโอกาสต่างๆ คันเฮาบ่ออกมา เฮาก็บ่เจอ ถ้าเราไม่คิดจะทำอะไร เราก็ไม่ได้เจอครับ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดหยังเลย แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ด มันก็อาจจะเจอ บางครั้งมันอาจจะบ่หมาน บางเทื่อมันอาจสิหมาน บางเทื่ออาจจะเจอสิ่งที่ดีๆ นะครับ แต่คันเฮาบ่ออกมานี่ เฮาบ่เจอหยังเลยนะครับ ฝากไว้ ฝากไว้ แนวคิดของบอย ศิริชัย เอาแม่นแท้เด้พี่น้อง แม่นบ่ เอา แม่นบ่ ผมยกตัวอย่างถืกบ่ พี่น้องเคยไปเที่ยวบ่ ไปให้อาหารปลานี่ ปลามันเป็นร้อยเป็นพันโต ขนมปังเฮาโยนลงไป ลงไป ลงไป บางโตอื่นก็บ่ได้กิน แต่เขาก็ออกมา เขาก็คิดว่าบ่ ช่วง บ่ อาจจะเป็นจังหวะใดจังหวะหนึ่ง จังหวะใดจังหวะหนึ่ง เขาก็สิได้กินจ้ะ สุดยอดครับ ชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปนะครับ ทุกคนต้องหากิน พี่น้องบ่ต้องบอกว่า โอ้ย ซังบ่เกิดมารวย ซังบ่เกิดมาพร้อมทุกอย่าง คนรวยเขาก็มีอาชีพครับ คนรวยเขาก็ทำงาน คนเฮามันจะไปอยู่กับที่หรือสิมีความเพียงพอนี่ มัน ในความเพียงพอที่เพิ่นเว้าเนี่ย มันก็ต้องมีปากมีท้องคือคนเฮามันกินแหมครับ มันใช้ชีวิตมันอยากได้อยากมีหมดทุกคนล่ะ นะครับแม้กระทั่งสาธุอย่าให้บาป แม้กระทั่งพระเพิ่นบวชเพิ่นก็ยังมีความอยากได้อยากพัฒนาวัดอยาก ให้วัดให้วาเพิ่นเจริญรุ่งเรือง นะครับ คนรวยเขาเจ้าก็ยังเฮ็ดงานเฮาบ่ต้องมองว่าเฮาเป็นหยังคือบ่เกิดมารวยเฮาเป็นหยังคือจั่งบ่จั่งซั้นจั่งซี้เฮา บ่สิได้ไปจอด
ว่าเราสิได้เข้าไปจอดในบ้าน
บ่จอดแถวนี้ล่ะน้ำ นั่นเด้จอดฝั่งนั้นก็ได้ตั่วล่ะเอาย่างมาเอาบ่เป็นหยังดอก มากินก๋วยเตี๋ยวครับร้านนี้เป็นร้านบ่ใหญ่แต่ว่าอยู่ในหมู่บ้านครับบ้านอิหยังเกาะ
บ้านนั่น
บ้านนั้นนั่นบ้านไอ้อิหยังเกาะฮึ น่าใส่แว่นตาก่อน บ้านอิหยังเกาะฮึล่ะ บ้านนี้แหมบ้านหนองตุ อยู่บ้านหนองตุ
หลังวัดบ้านหนองตู
ครับอยู่บ้านแม่ติ๋ม เรือนเพิ่นมางามแท้ทางในแหม ร้านบ่ใหญ่ดอกครับพี่น้องอยู่ในบ้านหนองตุข้างวัด บ้านหนองตุเลยก๋วยเตี๋ยวแซ่บนะครับ มาอุดรต้องมากินบางเทื่อมาบ่ทัน เริ่มมีสาระแล้วครับแม่ไปก่อนคนไข้ตกเตียง <laughs> กับ นี่ล่ะครับพี่น้องยามเล่นเราก็เล่นทุกคนมีอารมณ์เล่นมีอารมณ์จริง ยามเล่นก็ถือว่าเรารีแลกซ์สนุกสนานแต่ว่าเราก็อย่าลืมว่าชีวิตมันน่ะมันบ่แม่นเรื่องล้อเล่นครับ ถ้าเราบ่ดูแลตัวเอง ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองดูแลตัวเองบ่ได้หมายถึงแค่ว่าดูแลเรื่องสุขภาพเด้อครับดูแลต่างๆดูแลหน้าที่ดูแล ความรับผิดชอบ ถ้าเรา คนชีวิตมันก็คือเท่ากับ การทำงาน ถ้าเรารักการทำงานก็เสมือนว่าเรารักชีวิตของเรา นะครับเพราะว่าคนมันอยู่ได้ญ้อนการที่เราจะต้องมีเวียกหรือมีงานทำ นะครับฮอดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว เรานั่งทางนอกนี่ล่ะ นั่งข้างนอกนี่แหละครับ นั่ง
เล็กนั่น
นั่งตรงนี้ก็ได้ครับ ครับ 2 4 5 5คนครับ นั่งไม่ต่อก็ได้ครับ นั่งคนละโต๊ะเลยก็ได้ครับ ครับหนองคายไม่มีคิวเลยเนาะมีอยู่ครับผม แต่ว่ามันเป็นช่วงบุญประจำปีนะครับ ช่วงกุมภามีนาเมษานะครับผม สวัสดีหน้าสวดติ ใส่แว่นก็หล่อคือดาราจีนเลย ขอบคุณหลาย ๆ ครับ